ใครมาหนังฐานอะไรพี่น้องเลยเจ้าสาวกลับสวัสดีพี่น้องมงคุณบอดเนาะสวัสดีเบื่อสุขุสุขคนอันนี้งานแต่งสถิตนะผ้าเบิ่งผักควันสวัสดีสถิตจะจะเบาวกำลังมาพี่น้องเลยกำลังมาหนังฐาเนาะ แถวแก่ปนกันยังทำอะไรเขามาพี่น้องเยี่ยมสีเก็บผ้าบรรยากาศมาสู่ผีสู่น้องเหมือนกันมียังเน่ปิดพงประเพณีการแต่งงานแบบสาวเราเขาเนาะพี่น้องเดี๋ยวเสื้อผ้าผีพนองเบิึกก็มียังเน่กระถารเราลุ้นเราสมแบบน้องกันน้องพี่น้นพพนอง ในระหว่างที่เราจะบ่าวมาเนะพี่น้องเข้ากระสีไปซอยดองผนก่อนลองเบิ้ลกับมาในงานเลยพี่น้องเบิ้ลสบายดีสบายดีเดี๋ยวอะไร เป็นข้างนอกนอะพี่นอ้องแขกมันจะกลับแน่แล้วก็มีเนาะเปิดมาแต่สาวเปิดกับกลับใช้พลมานนำรังกันหนงกินนะพี่เนาะ

เป็นอากาศมวนปุ๊บนะพี่นะ้องอัดเทือกเลยแบบนี้มหาล้านสามบัีขอพแต่งพรขอพรแต่งเพาะขอดองสามาล้านกันท่านเป็นลายโบหอรซนเนาะพอวาเงินนั่นเงินเงินบาทนิดเนาะจะทางเงินบาท Tại sao mày còn sao hả Lan, chưa xếp nâng? sao mày ngân bát khuẩn ừ. không có gì Làm sao nó có sao nè Sống cắn nó, ừ. <laughs> bảo có sao nè <laughs> ถอดซิมหาล้านซิมหาล้านกี่ซิมหาล้านกับข้ามสองสะเงแต่ว่าคำาแพงเนาะคุมากนีมีแต่ใบแสนปิดตับปิดตับ นับขาดองขาดองสามินละดทษชิานลคือาไว้า้างละงข้าวมีเป็นจะนมาทดประเนี้เรานสขาดองเซนได้ดาวได้ขาดองดาวได้เมียเอาเมียเราขาดองดาวได้เมื่อวานดาวได้ดอกใจ ใจจำได้จำหนึ่งบัดบางที่กัขั้นไปว่าเออใจชามีเว่าวกันน่ะนะบัดขั้นบบว่าพิษกันพิดเทียงกันกันห่างป้ากะกะาไใต้ยกเลิกใ้แต่เอามาเพอหมดว่าขางเศ้ารันี่เนางาไฟใต้ยักเลิกก็ต้องเอามาหายเ้ารักทำโซ่สลิงมันจบถาไฟนียักเลิกก็ต้องเอาขึ้นายใต้ทำโซ่สลิงระเพ่มทุาละอันที่ายใต้เอามาถอดไหม พ่อเจ้าสาวเงินนําเงินจํานวนซั่นได้เงิน15ล้านเนาะโอ้ยนี่่ออ้ายลูกหลานก็พอลูกหลานดีอยู่ไดอุลายเพิ่นสิแงเฮาเนาะก็บ่ได้ลื่นกันพอเท่าใดแต่ว่า10บ่ฮอด10ปีดอก้าจะบก็30กว่านนะเจ้า เจ้าสาวกะส ਾਕ 꼬아เจ้าสาวสิได้บาดเขนแต่งแต่งแล้วของเฮานะพี่น้องบัดนี้ก็จะเาสมาอันแขนคําให้เจ้าสาวเฮาก็สิบ่ได้บยใหญ่มามายเด้อพี่น้อง

สามจอยบ้านห้างผมีทะเบียนตหรดไมีตะเคียนใบนำสาตา์กันบอมอันบ้านห้าแบบเขาเจ้าบดิเวนแบบนั้นนะกันก็จะอันเดียวกันนั่นแหละ บ้านเฮาบ้านเฮามีแต่เขาเจ้าเอิ่นใบน้ำตาลสีใบอันนี้ก็แมันว่าอนากระเส้นใบหย่าเนาะขนมนี่แข้งนะดูปุกต้องมาหางเกี๊ยบาง

คือว่าทางเจ้าเ่ายังข้างไปอยู่เศร้าร้านเกียรติับทำสองคืนเนาะไม่บอกเพราะว่ายังข้างในเคียงในโซนเนาะแต่ว่าอยู่อยู่ที่มีท่าเอาไว้คือว่างัวกินนี่ได้มามอบแล้วหนึ่งโตเนาะคือว่างัวบุญทุนนี่ก็บคือว่ากล้วยก็ได้หนึ่งโตแต่ว่าสิงห้านึงโตเราอยู่พื้นที่มีท่าเอาถึงเด้อเคยไทยมีความ็นเด็กภาพทั้งสองฝ่าย มีผูกพันกันดับนี้หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหากบกปฏิบัติตามไปยังยืนการเต็มนองนี่แมนต้องหักผิดชอบต่อระเบียบกฎหมายวาลวยระเบียบครอบครัวเกี่ยวกับการทุดแทนความเสียหายความหาย้วยในงานเต็งหลงมีต้องที่ว่าสิเพต่างต่างเงื่องจาการปฏิบัติ